โอ้ด่าน โอ้ด่าน ด่านเมื่อกี้เลยนี่ว่ะ ฆาตกรตัวนี้ย่อได้นะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนเครื่องนี้มีคนปะ ยืนทำอะไรจ๊ะ กำลังมึนๆอื่นๆเลยจ้ะน้องจ๋า เฮ้ย โอ้โห มันทำให้เสียเวลา มันทำให้เสียเวลา ได้แล้วหนึ่งคน ใส่กับดักหมี โอเค เฮ้ย รูนแตก รูนแตกไวไปไหมเธอ ใส่กับดักไว้ที่หัวแล้ว เฮ้ย มีคนหลบ แหวน พุ่งมาอย่างกับรถมอเตอร์ไซค์ จ้าเอ๋ ล้มไป ช่วงต้นเกมเราต้องรีบนะ รีบใส่กับดักหมี วอยเอะ <laughs> ว่าอย่าว่ากันสิ อย่าอย่าว่ากันเลอะเทอะนะ อยู่กันสองคนต้องรักกันเข้าไว้ <laughs> ได้สองคน ก็แจ๋วอยู่นะ ใส่กับดักหมีได้สองคนถือว่าดีนะ เยี่ยมเลย เยี่ยมยุทธ เดี๋ยวเดินหาคนที่เหลือ ต้องตีคนที่ยังไม่เจ็บนะ เพราะเขาจะได้มีหมวกแฟชั่น นี่ไง จ้วงไปที เฮ้ย มีคนถอดหมวกได้แล้วคนนึงอ่ะ มันจะไปถอดหมวกแฟชั่นทำไมวะ จะโดดหน้าต่างเหรอ อ้าวไม่ใช่ แวนแวนแวน ชั่ว โอเค โอ้มันถอดหมวกแล้วสองคน <laughs> เฮ้ย พิมพ์อะไร พิมพ์อะไรใจเย็นๆนะ มาเซียนเซียนกันเฉย <laughs> ค่อนข้างโหดกันนะเดี๋ยวนี้ จิรายุบอก มีอารมณ์คือมีอารมณ์ครับพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม เฮ้ยยะ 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 เข้าตู้เฉย คนนี้เฟสสองแล้วไม่ไม่ต้องใส่กับดัก ยังเหวอ โอเคจิรายุตอบตอบแทนพี่ไปก่อนนะ ค่อยๆเดินนะย่อย่อบ่อยๆก็ไม่ดี โอเคเฮ้ยอยู่ตรงนี้ จะไปไหนหัวจะระเบิดแล้วเหรอ ไม่ต้องไปไหนนอนเฉยๆนะ นอนเฉยๆก็สบายดีอยู่แล้วนะ อันนี้วิ่งมองหลังเหรอ เฮ้ยย่ามันอ้อมค้อม <laughs> จะมาย่อเนียนเหรอน้องพี่โดนมาเยอะจนพี่เริ่มจะชินแล้วนะไอ้ย่อเนียน เพื่อนแตกแล้วหนึ่งนะ ไอ้ย่า ไม่ต้องมาวิ่งวนรอบตัวพี่นะ มาวิ่งวนรอบตัวพี่ทำไมฮะ วันนี้มาช้านะเลยยาวถึงห้าทุ่ม <laughs> จริงๆก็เอ้าไอ้นี่ยังยังไม่เคยโดนใส่กับดักที่หัว จริงๆก็ไม่ได้มาช้านะแต่ทีนี้แบบเหมือน สตรีมเกิดขัดข้องไปทีหนึ่งก็เลย ทบให้เลย ยาวยันห้าทุ่มเลยวันนี้ เวลาทำการของเพจนี้จริงๆจะเป็นสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ภาพลื่นจนหัวแตก อ่าอ่านคอมเมนต์นะ อ่านอ่านคอมเมนต์จนเดินเดินชนอะ โอเคไปช่วยกันแล้ว เซิร์ฟนี้ค่อนข้างเนียนง่ายนะเพราะว่า ยังไงอะ คือแค่มันไม่ มันไม่เหมือนเซิร์ฟนู้นนะเซิร์ฟนู้นค่อนข้างจะมองคนง่าย เซิร์ฟนี้ดูคนยากมากอะ มาแถวนี้มาแถวนี้ มาแถวนี้ เฮ้ย เข้าตู้อีกแล้วเหรอ เข้าไปทำไม ในนั้นไม่มีอะไรนะ อ่ะ ใส่หมวกไปเลย ชอบเข้าตู้ <laughs> ใส่หมวกไปเลย รอนะ เดี๋ยวเซิร์ฟหลักเขาก็จะแก้ไข เดี๋ยวเซิร์ฟ เซิร์ฟซีอ่ะ เขาก็จะแก้ไขแล้วก็จะดี ดีแบบดีแน่นอน ไม่ต้องห่วง ตามหาคนก่อน ย่อเดินมันช้า เดี๋ยวเดินปกติก่อน ใกล้ๆถึงเครื่องค่อยย่อ ไม่มีคน เหมือนนักฆ่าใช่ไหม เหมือน assassin เลย ไปช่วยกันแล้ว ว่าไงจ้าน้องสาว ย่อเพื่อขอขอร้องชีวิตอย่างนั้นเหรอ <laughs> กระซวกแม่งทิ้งเลย เอฟเฟกต์มือถือ โหลดมาแต่ไม่ได้เล่นแล้วก็ลบไปแล้ว ถ้าอยากดูเดี๋ยวโหลดมาเล่นให้ได้นะ แบบวันไหนอยากพักจาก Dead by เดี๋ยวค่อยไปเล่น เพราะว่าตอนนั้นโหลดมาแล้วแบบยังไงมันยังติด Dead by อยู่ ก็เลยต้องเล่น Dead by ไปก่อน นี่ไงกระซวกเขาให้ ย่อมาแบบไม่ทันรู้ตัว ย่อไป ย่อไป กระซวกเขาให้ เอาไปคนละหนึ่งแผล ไอ้คน ไอ้คนนี้หัวน่าจะใกล้ระเบิดแล้วนะ เดี๋ยวเราวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆก่อนดิว่าหัวเขาจะระเบิดไหม พับไม้ เห็นไหม เขาจะมีกับดักอยู่ที่หัว ใช่แล้วไม่ใช่พระนะ แต่เราจะทรมานเซอร์ เดี๋ยวเราจะตามติดชีวิตไอ้คนนี้นะ ว่ามันเป็นคนสุดท้ายแล้วที่มีกับดักอยู่ที่หัว เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเขาจะหัวระเบิดไหม <laughs> หัวจะระเบิดยังเพื่อน ฮะ หัวนายจะระเบิดหรือยัง เรารอดูอยู่นะเพื่อน <laughs> โคตรทรมานเซอร์จะตีก็ไม่ตีเดินดูรอดูหัวระเบิดนะ หัวระเบิดยังเพื่อน เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อน เดี๋ยวค่อยเดินตามต่อ ตามติดชีวิตคนหัวจะระเบิด จ้าเอ๋ มันคงสงสัยมันทำอะไรวะทำไมมันไม่ตีวะ ตามตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวดิ รอรอรอ โอเค ไปเรื่อยๆก่อน อ่ะย่อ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  ไม่ได้ให้ซ่อมนะ เอ็นดูความอยากเห็น อยากเห็นน่ะ ไม่ได้ดูนานแล้วอะคนหัวระเบิดอะ หัวระเบิดโชว์หน่อยนะ เอาเอาเอา เอา ไปรักษาตัวเองมาทำไม ไม่เอานะ ห้ามรักษาตัวเองนะ เร็วเร็ว อย่าถอดนะ <laughs> เร็วเร็วเร็ว ช่วยปั่นไฟเร็ว ช่วยปั่นไฟ <laughs> เอามือเข้าไปแล้วช่วยปั่นไฟอยู่ เห็นไหม หมวกแฟชั่น ไป ไปไหนก็ไป เอาแล้วเอาแล้วเห็นนะ ชื่อมาแดงแป๋แล้ว ชื่อมาแดงแป๋แล้ว ไม่ได้นะ ห้ามถอดหัวนะ ห้าม ไม่เอา ห้ามถอด ห้ามถอดนะ ผิดกติกานะ ห้ามถอดนะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้นะ ห้ามถอดหัวนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอาแล้วเสียงเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้ว เริ่มติดติดแล้ว เสียงเริ่มมาอะไรนะ เสียงเริ่มมาแล้ว ไม่ได้นะ ไม่ได้ จะมาย่อก็ไม่ให้นะ นายคือหนูทดลองตัวสุดท้ายของเรานะ อ่า หัวแตก ตาย <laughs> ตามติดชีวิตตั้งนานนะ <laughs> นมนานกาเลเลยนะ มันไปไหนละ ไอคนสุดท้าย ปิดหลุมไปแล้ว หัวหัวระเบิดไปแล้วคนหนึ่ง ตุย <laughs> ไอคนสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย เดินดูก่อนนะ มันเนียนได้นะ ไอ้นี่มัน ตัวมันค่อนข้างจะเนียนได้จัดๆเลย โอเค ไม่มี ประตูไม่ห่างกันมาก แต่ถ้ามันเปิดทันก็คือทัน อันนี้ เจอตัวแล้ว ตื้อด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 ื้อ เดี๋ยวเราจะทำเป็นใจดีนะ เอ้า ไม่เปิดอ่ะ เปิดเลย เออ เร็วๆเพื่อน เวลาจะหมดแล้ว เร็ว เวลาจะหมดแล้วเพื่อน <laughs> ไปไหน จะไปไหนจ๊ะ ไม่เอา ทางนู้นมันไม่น่าไปหรอก มาอยู่ข้างในนี่ดีกว่า จะหนีไปไหน มาเป็นเนื้อแดดเดียวซะดีกว่า <laughs> ทรมานแบบจัดๆ <laughs> ยังสุดอะ <laughs> แกล้งเซอร์ขั้นสุดเลยเนี่ย เหยื่อเขามาเขามาเพื่อเป็นเหยื่อให้เราฆ่าไงเราก็เลยต้องเล่นกับเหยื่อนะ เรียบร้อย โอ้โหดูแม่ง มันส่งสติกเกอร์รัวๆเลยนะ เราก็ส่งรัวๆกลับไปด็อกเตอร์ <laughs>